ชาวราศีสิงห์ทุกท่านครับ ถ้าไม่ได้ฟังกับหู ถ้าไม่ได้ดูกับตา ก็แทบไม่อยากจะเชื่อสำหรับท่านใด ที่เกิดในราศีสิงห์ดวงของท่านนั้นในเดือนนี้น่าตกใจเป็นอย่างมาก นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวทะลุปราคา ดวงจันทร์ดูดซับความร้อนทำให้เกิดการโยกย้ายของลัคนาราศี จึงเป็นเหตุให้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงเปิดตัวของท่านนั้น ชีวิตจะพลิกผันแบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่ทันที่จะตั้งตัว ในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านการงาน และดวงทางด้านความรักจะดีขึ้นหมดทุกอย่าง จากที่เมื่อก่อน ที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตไม่เคยได้ ไม่เคยมี ในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ตัวของท่านจะได้กลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว ให้ตัวของท่านชาวราศีสิงห์นั้น กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดโชค เพื่อเปิดลาภ เปิดรับดวงใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านนั่นเองครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุ และปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีสิงห์แล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนนี้ราหูย้ายครั้งใหญ่ ชาวราศีสิงห์นั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเลยครับ เพราะตัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ ทำให้ตัวของท่าน ชาวราศีสิงห์นั้น ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ตกมาเดือนนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันตั้งตัวจากเมื่อก่อน เรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้ตัวของท่านนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอด คนที่เกิดในราศีสิงห์ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน 2 3 4 5 ตัว รวมไปถึงรางวัลที่1เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีสิงห์นั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดวงด้านการเงินและดวงด้านการงาน ของท่านชาวราศีสิงห์ ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์นั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมาการเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้นั้นการเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้ เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นมากดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันจนทำให้ตัวของท่านนั้น มีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน ดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ เดือนนี้นั้นเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดังงานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนักไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างและที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้วและหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด ราศีสิงห์ทุกท่านครับอาจารย์อยากบอกว่า ในเมื่อมีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืน มีสว่างก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดี แต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วยแต่ว่าตัวของท่าน ชาวราศีสิงห์นั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป ตัวของอาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้นไม่จำเป็นต้อง มีค่าครูบาอาจารย์ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุสาธุสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราศีสิงห์นั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น ตัวของอาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิน สาธุ สาธุ สาธุ